หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักเตะคลาสใหม่ฉายแสงสปอตไลท์ที่ฟอร์มเยี่ยมถูกจับตามองและผู้เล่นที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮาพร้อมเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เอ็น เอช เค หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลกรับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศการันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูงตอบสนองทุกการเดินทางของคุณสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียวสนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับสวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เมื่อคืนที่ผ่านมาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเข้มข้นสุดๆหลายคู่มันหยดติ่งครับชนิดที่แฟนๆลุ้นกันตลอดทั้งคืนคืนนี้พลพรรคผีแดงมีนัดกันในเกมดวลเวสต์แฮมเวลา ห้าทุ่มสิบห้า หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา แปด คู่ แปด สนามดูเด็ดเผ็ดร้อนจริงๆเลสเตอร์ซิตี้แพ้แมนซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง บอร์นมัธแพ้สเปอร์ สองต่อสาม เบรนท์ฟอร์ดเสมอวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ไบรตันชนะเชลซี สี่ต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ นิวคาสเซิลชนะแอสตันวิลล่า สี่ต่อศูนย์ ฟูแล่มเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ และก็ลิเวอร์พูลแพ้ลีดยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง บทความจากเว็บไซต์สโมสรโดยอดัมมาเชลเผยถึงความต้องการของเอริกเทนฮาก ที่ให้ความสำคัญกับระบบเยาวชนของทีมเป็นอย่างมาก เพื่อรากฐานที่แข็งแกร่งในอนาคต นำทีมเดินไปข้างหน้าด้วยกลุ่มผู้เล่นที่หลากหลายอายุ ยูไนเต็ดใส่ชื่อนักเตะ homegrown อย่างน้อยหนึ่งคนเสมอในขุมกำลังเป็นเวลายาวนานถึง แปดสิบห้า ปีติดต่อกันแล้วครับ ขาประจำอย่างมาคาส แรชฟอร์ด สกอตต์ แมคโทมิเนย์รวมถึงอเลฮันโด กานาโชเป็นนักเตะที่ถูกดันขึ้นมาเต็มตัวเทนฮากเผยว่าเราโฟกัสไปที่ผู้เล่นอะคาเดมี่ทีมทีมนี้ให้ความสำคัญและปลูกฝังนักเตะเยาวชนขัดเกลาพวกเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และผู้เล่นเหล่านี้จะพัฒนาวัฒนธรรมรูปแบบการเล่นของสโมสรต่อไป เทนฮากยืนยันหนักแน่นว่ามีพัฒนาการที่ดีจากเด็กๆภายในทีมครับทุกคนได้รับการฝึกฝนอย่างดีและสมควรได้รับโอกาสที่คู่ควรต่อกันที่บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเซร์คิโอ โรเมโรอดีตผู้รักษาประตูของทีมถูกจับภาพได้ขณะเข้าไปชมเกมยูโรปาลีกระหว่างยูไนเต็ดดวลเชอร์ลีฟเมื่อวันพฤหัสบดีครับมีแฟนบอลได้พูดคุยกับเขาและถามนายด่านจอมเก่าว่าเมื่อไหร่จะกลับมาที่นี่อีกโรเมโรยิ้มและตอบว่าหวังว่าเร็วๆนี้นะผู้รักษาประตูวัย สามสิบห้า ปีเพิ่งจะย้ายกลับไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์ในบ้านเกิดครับหลังก่อนหน้านี้เขาอยู่กับเวเนเซียทีมในอิตาลีมาดูบทสัมภาษณ์ของมาคัส แรชฟอร์ดที่กล่าวชื่นชมนักเตะรุ่นน้องอย่างอเลฮันโด กานาโช ที่กำลังถูกจับตามองกับโอกาสที่ได้ลงสนามในเกมล่าสุด เขาทำได้ยอดเยี่ยม เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถเล่นได้ดีขาดเพียงแค่ประตูเท่านั้น เชื่อได้เลยว่ามันต้องทำให้เขามีความสุขมากแน่ๆ ผมยินดีกับเขาจริงๆ หวังว่าการ์นาโชจะเดินหน้าต่อ ได้โอกาสลงเล่นและรักษาผลงานให้อยู่ในมาตรฐาน กระแสข่าวเรื่องการจัดทีมของเอริกเทนฮากในเกมดวลเวสต์แฮมได้รับการพูดถึงจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศพอสมควรครับ โดยเฉพาะตำแหน่งปีกซ้ายและคู่เซนเตอร์ ที่ต้องจับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนส ปีกซ้ายนั้นมีตัวเลือกหลายคนทั้งอเลฮันโดการ์นาโชที่กำลังฟอร์มดี จดอนซานโชเจ้าของพื้นที่เดิม รวมถึงการขยับเอามาคาสแรชฟอร์ดมาเล่นปีกซ้ายและใช้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นหน้าเป้า หลายๆคนถกเถียงและอ่านใจเอริกเทนฮากว่าจะเลือกแบบไหน ส่วนคู่เซนเตอร์นั้นนักวิเคราะห์หลายคนเชียร์ไปที่วิกตอร์ลินเดเลิฟก่อนแฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะมองเรื่องผลงานในระยะหลังที่จับคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสแล้วไม่มีข้อผิดพลาดอะไร แถมยังออกบอลขึ้นหน้าได้ดีกว่ากัปตันแฮร์รี่ครับ ซึ่งพลพรรคผีแดงต้องรอดูว่าเอริกเทนฮากจะเลือกใครในสองตำแหน่งนี้ แฟนเพจแฟนช่องสามารถร่วมแสดงความเห็นกันได้ สภาพความพร้อมก่อนเกมนั้นแมนยูไนเต็ดไม่มีราเฟลวารานที่บาดเจ็บเช่นเดียวกับอักเซลตวนเซเบ้และเบรนดอนวิลเลียม ขณะที่อองโตนี่มักเซลกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว เวสต์แฮมไม่มีลูคัสปาเกต้ากับแม็กซ์เวลล์คอนเน่ที่บาดเจ็บครับขณะที่เครกดอลสันและจอร์ดโบเวนต้องรอประเมินความฟิตจะเป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเดวิดเดคา กองหลังสี่คนเดโกดาโล วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลิซานโดมาร์ติเนส และลุคชอ กองกลางคาเซมิโลจับคู่กับคริสเตียนเอริคเซ่นสามตัวรุกด้านบนอันโตนี บูโน่แฟนเดส และอเลฮันโดกานาโช หน้าเป้าเป็นมาคาชแรชฟอร์ด รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่คริสคาวานาดส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คือพอลเทียนี่ ควันหลงหลังเกมพรีเมียร์ลีกคู่วันเสาร์ที่สนุกเข้มข้นนั้นทำให้ตารางคะแนนบี้กันเมามันครับ หายใจแบบลดต้นคอ สเปอร์ที่โดนนำก่อนแต่พวกเขาก็ได้ลูกนิ่งและความคมกลับมาชนะบอร์นมัธได้แบบสุดมันทำให้แต้มไล่จี้อาร์เซนอลอันดับสองและแมนซิตี้จ่าฝูงเหลือเพียงสองและสามคะแนนตามลำดับ ขณะที่นิวคาสเซิลฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วลุ้นพื้นที่ยุโรปยาวๆได้เลย ส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสจะขึ้นมาที่ห้าแซงเชลซีเช่นกันถ้าพวกเขาชนะเวสต์แฮมคืนนี้ได้ครับ และทีมที่ไล่ตามมาต่างแข่งมากกว่ายูไนเต็ด หนึ่งถึงสอง นัด ซึ่งปีศาจแดงมีเกมตกค้างกับลีดยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลส หลายๆคนพูดถึงฟอร์มที่ตกลงไปของลิเวอร์พูลกับการแพ้คาบ้านให้กับลีดส์ทีมรองสุดท้าย ทีมของเจสซี่มาร์ได้ประตูชัยช่วงท้ายเกมจากคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิล ฮีโร่ของทีมยูงทองทำให้หงแดงนั้นมีแต้มตามหลังพื้นที่ top four เพิ่มเป็น แปด คะแนนครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบหก คะแนน นิวคาสเซิลอันดับ สี่ นั้นมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ทีมของเจนคล็อปปาชัยไปแล้ว สี่ นัดใน สิบสอง เกมพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ก็อยู่ที่ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากว่าจะเร่งโกยแต้มก่อนฟุตบอลโลกได้มากแค่ไหนครับ เพราะพวกเขายังมีเกมตกค้างในมือที่เป็นข้อดีอย่างแรก อย่างที่สองนั้นทีมในหัวตารางก็ทำแต้มหล่นกันไปบ้าง อีกทั้งทีมท้ายตารางหลายทีมก็แย่งคะแนนจากทีมใหญ่ได้ครับ เอริกเทนฮากต้องเน้นย้ำลูกทีมให้เปิดเกมรุกเต็มสูบตั้งแต่นาทีแรก และเก็บชัยชนะต่อเนื่องเพื่อความสุขของแฟนๆ เมื่อโอกาสมาถึงแล้วยูไนเต็ดต้องทำให้ได้ครับ เดินหน้าให้กำลังใจทีมไปพร้อมๆกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ